ลูกน้องเกรียงไกร
ตำรวจน่ะเขาทำงานเขามีกฎหมายอยู่ในมืออยู่แล้วเขามีอำนาจเรียกตรวจอยู่แล้ว
ลูกน้องเกรียงไกรไหม ฮะ
ไปเสพไอ้พวก
ลูกน้องเกรียงไกรไหม
ใครครับพี่
เราเป็นลูกน้องเกรียงไกรไหม
ครับผมเป็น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 เพราะว่าผมผมผมอยู่ในด่านเออแต่ว่าอยู่ใน
เป็นแฟนเพจ แฟนเพจเกรียงไกร
ที่ไกลไกลๆผม
แล้วรู้ไหมว่าเกรียงไกรติดคุกหรือยัง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เกรียงไกรยังโดนคดียังไม่ไม่หมดเลย
คดียาวเป็นหางว่าวอยู่เนี่ยไอ้ไอ้
เออ
แฟนคลับเองอ่ะ
เกรียงไกรยังเอาตัวไม่รอดเลยโดนตั้งหลายคดียังไม่จบเลย ยังไม่ไม่ไม่นั่นเลย
ไอ้นี่ก็ไม่ผ่าน เดินมาผมจะหาจากในกระเป๋ารู้เลย
ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว
ไอ้คนขับนี่ก็ไม่ผ่านเชื่อผมเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเรามั่นใจไหม
เมามาด้วย
ดำเนินการตามนี้
เดี๋ยวผมขอผมขอตัวเขียวผม
อ่าเขาตรวจฉี่เดี๋ยวให้ตรวจ
นี่
เรามั่นใจใช่ไหม
อ่าให้ผมถ่ายให้ไหมให้ผมถ่ายให้ไหม
ได้ครับพี่
ฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่
ถ่ายดีๆเลยถือถ่าย
ไม่เป็นไรครับ
อ่านี่นะฉีกซอง
ดีๆ
ครับผม
ฉีกซองชัดไหมกล้องกี่ล้านพิกเซล ถึงห้าล้านพิกเซลไหมกล้องอ่ะ
ชัดชัดครับผมชัดชัดครับผม
ถ่ายดีๆถือถ่ายดีๆยกดีๆ
ของใหม่แกะกล่อง
อืม
อ่าฉี่ใส่ถุงนี้เลย
ครับ
ฉี่มา อะไร
ฉี่ถุงนี้ไหมครับพี่
อ่าฉี่ใส่ถุงครับ
อ๋อ
อันนี้เครื่องทำการตรวจ
เดี๋ยว นะครับ คือการตรวจฉี่นะครับผม แต่ตำรวจบอกว่ากวนตีนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวฉี่ให้ตำรวจดูนะครับ
ไม่ผ่านใช่ไหมมาปิดกล้องให้
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
มาปิดกล้องให้
ไม่เป็นไรครับผม
เพื่อนมันยอมรับแล้วว่าเสพมา ถ่ายไว้เลยพาเพื่อนเข้าคุก บอกไว้เลย ชอบชอบคนอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้พี่อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับผม อ้าว
เมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ไม่รู้ครับพี่พี่ถ่ายผมหน่อย
อ่ามาผมถ่ายให้
ครับผมครับผมครับผมไปถ่ายแล้วครับผม
กดถ่ายยัง โอเค
ตรวจสอบปวส
เอ้ยผมแค่อยากรู้เฉยๆว่าเอ้ยไม่มีด่านไหมพี่
ลูกน้องเกรียงไกร
ตำรวจน่ะเขาทำงานเขามีกฎหมายอยู่ในมืออยู่แล้วเขามีอำนาจเรียกตรวจอยู่แล้ว
ลูกน้องเกรียงไกรไหม ฮะ
ไปเสพไอ้พวก
ลูกน้องเกรียงไกรไหม
ใช่ครับพี่
เราเป็นลูกน้องเกรียงไกรไหม
ครับผมเป็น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 เพราะว่าผมผมผมอยู่ในด่านเออแต่ว่าอยู่ใน
เป็นแฟนเพจ แฟนเพจเกรียงไกร
ไอ้เด็กไกลๆผม
แล้วรู้ไหมว่าเกรียงไกรติดคุกก็ยัง
เกรียงไกรยังเอาตัวไม่รอดเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เกรียงไกรยังโดนคดียังไม่ไม่หมดเลย
คดียาวเป็นหางว่าวอยู่เนี่ยไอ้ไอ้
เออ
ครับ
แฟนคลับเองอะ
เกรียงไกรยังเอาตัวไม่รอดเลยโดนตั้งหลายคดียังไม่จบเลย ยังไม่ไม่ไม่นั่นเลย
ไปเปิดอ่านปวิดูบ้างนะ
ครับพี่
ตำรวจเขาไม่ได้ถือกฎหมายฉบับเดียว
พี่แล้วผมผม ผมเยี่ยวไม่ออกเยี่ยวออกเลย
เพื่อนเองสองคนอ่ะยอมรับแล้วว่าเสพเหลือเองคนเดียวนี่แหละ
ผมไม่เสพผมบอกตรงผมไม่เสพผมไม่เสพ
ไม่เสพก็แล้วไปแต่เพื่อนเองยอมรับแล้ว
แล้วตอนนี้
ให้ซูมไหมเนี่ยกล้องเนี่ย
ถูกไหมก็ได้พี่ เดี๋ยวเยี่ยวขอเยี่ยวแป๊บนึง
เยี่ยวนานจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ผมเยี่ยวมาก่อนนะ
โอ้ชื่อเล่นชื่ออะไร
พี่นะครับผม
นะ
ครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่นี่นี่ไออยู่นั่นไร่ครับผม
นะบ้านอยู่ในไร่
เออปุ๊บพี่เพิ่งมาไอ้พูดเยี่ยวไม่ออกพี่
ไม่เป็นไรยังไงเราก็ขับรถไม่ได้อยู่แล้วเราเมาอ่ะเพื่อนโดนจับเราก็ต้องหาที่นอน ก่อนแล้วแหละ เพราะว่าเราก็กลับไปได้เราก็เมาเหมือนกัน
ไม่กลับก็ได้พี่
เนี่ยหาที่นอน แต่ถ้าขับรถเมื่อไหร่ผมจะตามไปจับนะ
เอาพี่
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนมือผมถือกล้องอยู่เนี่ยผมไม่ไม่ว่างไม่ว่าง ผมถือกล้องให้คุณอยู่เนี่ยมือผมไม่ว่าง
เดี๋ยวผม สวัสดีครับพี่นะ
เทออกสักครึ่งนึงก็ได้
นี่นะครับ
ครึ่งเดียวเทออกครึ่งนึงก็ได้
โอเคครับผม ครับพี่ขอบคุณมากพี่
อ่าเดี๋ยวถือให้
ครับ
อันนี้เราไปกินเหล้าที่ไหนมาเนี่ย
ไอ้ พาเพื่อนไปเอาตังค์กับพ่อ
อ๋อ
แรกไม่ได้ไปพี่ที่แรกอะ
แล้วทำไมเมาพากันเมาแออย่างเงี้ยไปกินเหล้าที่ไหนมา
แรกกินนู้นอยู่ไอ้แถวบ้านอยู่อยู่เดินไร่อะพี่
อ๋อ
ตอนไปก็ไม่มีไม่มีไม่มีด่านไงตอนไป
อ๋อตอนไปไม่มีด่านขากลับเจอด่านเลย
ครับ เออตำรวจเออด่านอะไรตัวกลับเรียบร้อยเลย
อืม เสร็จยังถือไว้หน่อย เดี๋ยวตำรวจไปเครื่องตรวจแล้ว
ปกติก็ตรวจไหมพี่ตรงนี้ปกติ
เขาก็ไม่ตรวจทุกคนหรอกตรวจทุกคนก็ตายดิ
อืม
เขาก็หา เรียกพฤติกรรมที่ต้องสงสัยแล้วก็สุ่มตรวจเอา
อ๋อครับพี่
อย่างเราเรานี่แหละพฤติกรรมต้องสงสัยอ่ะ
ผมสงสัยอะไรพี่เนี่ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้ไม่เข้าใจ
เล่นตำรวจก่อนแล้ว
อ๋อแต่ว่าเล่นตำรวจก่อนแล้วเยอะพี่
เองก็เมาด้วย
อ๋อครับพี่ครับโอเคครับผม
ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่
ครับผม
ไม่ได้เสพนะ
ครับผมโอเคครับพี่
เองบริสุทธิ์พี่ยืนยันให้ว่าเองไม่ได้เสพ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนเองก่อนเพื่อนเองเกม
อืม
เราผ่านแล้วเนี่ย ผ่านแล้วเนี่ย
ก็ผ่านครับพี่
เฮ้ยมั่นใจ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับ
เคยมีมีประวัติเปล่า
ฮะ
เคยมีประวัติป่ะประวัติ
ฮะ
ประวัติอ่ะเคยโดนจับอะไรปะ
ประวัติผมไม่เคยมีครับผม
ไม่มี
ไม่เคยมีครับ
เคยถ่าย
ยังไงครับพี่ ไม่ครับผม
เอาถ่ายก็ถ่ายไม่เป็นไรถ่ายก็ถ่าย
โอเคครับผมไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ถ่ายก็ถ่ายไม่เป็นไร
ครับ
เอามาทำหน้าที่ของเขา
อืม
ถ่ายก็ถ่าย
เพราะว่าตำรวจเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วผมก็ ถ้าตำรวจบริสุทธิ์ก็ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่เป็นไร
ใช่ครับพี่ บริสุทธิ์เนาะ
แต่ถ้าไปลงแต่ถ้าไปลงแล้วมีคนคอมเมนต์เสียหายเราโดนด้วยนะ
อืมใช่ใช่พี่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ครับผม
ใช่ไหมเราเราดูดูข่าวบ่อยใช่ไหม ถ้าเราไปลงแล้วมีคนคอมเมนต์เสียหายอะไรเราโดนด้วย
อืม เอาด้วยใช่พี่ ว่าถ้า ไอ ผมอยู่ในเพจเกรียงไกรด้วยไงแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่า เป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ นั่นอยู่
เราคนขับได้ไหม ได้เดี๋ยวคนขับไปต่อกันครับ
เราจะเป็นตัวนะ
แล้วคนขับต่อข้างนอก
คนไหนคนนี้เหรอ แล้วรถจับข้อหาเรื่องอะไรตอนนี้อ๋อที่ล้อยื่นใช่ไหม
ที่เรายื่นเดี๋ยวเราบอกข้างนอกก่อน
อ๋อลองลองลองปล่อยให้เขา
อืม
ไม่ได้ตรวจ ตรวจฉี่หรือยัง
ตรวจแล้วครับ เอ้า
นะ
ก็ตรวจแล้ว
ตรวจหรือยัง
ก็บอกว่าผ่าน
ผ่านนะครับผม
ไม่ผ่าน
ครับ
โอเคเดี๋ยวเอาเครื่องเป่ามาเป่าคนนี้
ได้ต่อข้างนอกไป
ไม่ แต่คนขับครับ พี่ใช่ไหม รถพ่วงมาโอ้พี่จะให้ผมเดินไปเนาะ
ได้เป็นไง
นี่ครับไม่มีป้ายนะครับผม ไม่มีป้ายอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ ดูนะครับผม ที่บางคลาครับผม เส้นของปลาตะเพียนครับผม มีแค่ มีแค่จุดตรวจ ข้างหน้า ลดความเร็วนะครับผมไม่มีป้ายอะไรนะครับผม ป้ายบวสไม่มีนะครับผมตรวจเยี่ยวนะครับผม ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ผมก็ยังงงนะครับเนี่ย แต่เขาเป่าแอลกอฮอล์นะฮะ เป่าแอลกอฮอล์เพื่อนผมนะครับผม
ตอนแรกผมว่าไม่มาก็คือเที่ยวมา
เราเป็นจุดหนึ่งได้ไหมนะ
ผมผมขอได้ไหมครับพี่ ขอได้ครับผม
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพาเข้าคุกเร็ว
โอ้โหเขาเร็วอีก
ๆอ่าเอา
โอเค
ดูดูวิธีการเป่า เอาฟันกัดหลอดประมาณนี้แล้วก็อมให้สนิทเป่าแรงๆยาวๆจนกว่าเครื่องจะตัด ย้ำว่ายาวๆลมห้ามขาดให้ลมให้สม่ำเสมอ
ยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไร
หายใจให้เต็มปอดแล้วก็เป่าเลย เป่าแรงเป่าอีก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 โอเค เก้าสิบเจ็ดนะครับ เก้าสิบเจ็ดนะครับกล้องเห็นไหมโอเคเก้าสิบเจ็ดเกินที่กฎหมายกำหนดห้าสิบมิลลิกรัมนะครับ จับเมาแล้วขับครับ ชัดไหมเช็คดิเสียงชัดไหม
ถามจริง ไฟก็บ่มี
นั่งรอเลยพี่
ไฟก็ไม่มีครับผม
รอแป๊บนึง
ขอคุยกับพี่เขา
คนไหนเอ่ย
ผมที่อยู่ในรถอะ รถอะ
เพื่อนพี่เหรอ
ก็มาคันเดียวกัน
ได้ได้คุยเลยคุยเลยไปคุยบอกให้เขาซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรมาให้
อ่ะ เอาว่าอยากมาก เอาละขยันขยอค่อยมาก
มากกันอาจารย์ แต่ว่าตามไม่จริงเนี่ย
แล้ว เรื่องเรื่องสอง
ไปบ่มีไปเอ็นซีบ่มีมันบ่น่า บ่น่านะครับผมนี่ บ่น่าที่ตรวจได้นะ เอาจริงนะ โอ้โอ้โอ้ ลงใหม่นะครับเด้อลงใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย อาจารย์ โดนเป่าอาจารย์ ทำไงล่ะทีนี้ เฮ้ย
ว่าแล้วว่าอยากมากทีหลัง อยากมากเลยทีหลัง
ตายเก่งไก่ครับใส่ผมไม่ได้นี่นี่ นี่ไก่เอ้ยมึงตำรวจรถ มึงครับมึงมึง
เสร็จแล้ว
แจ็คบรู้ว่าปฏิบัติหน้าที่แนวใดเอารถ มึงหอดไป อย่างทุกอย่างเลยครับผมเนี่ยตอนนี้
สพ
บ่รู้กันนะครับเนี่ยตอนนี้
ยังไงกลับทางเก่าดีกว่า
โทรศัพท์อายดิ
สับที่อยู่ในรถอ่ะ
เบิ่งเลยครับ ฮะขอขอ ถ่ายไปแล้วนะ
แต่อยู่ในรถก็ดีแล้วทำมันโมเป่าเนาะ
นี่ไม่จันมาวางมันก็หนาเนี่ยโอ้ยหา
มาตรวจเดียวซื้อโอเค เจ้าลงไปหยังกัน
ผมคิดวางเสร็จแล้ววะ
เจ้าลงไปเราคอยกันคืนเดียวมันสิตรวจเยี่ยวคอยมันสิตรวจเยี่ยวซื้อ
หามันเนี่ย
โทรศัพท์มากันนะ
มันหนาไปเก่งเขาเลยมาหามันเนี่ย
กลับ กลับทางเก่าแล้วก็แล้ว นะกุ๊กกลับทางเก่าแล้วก็แล้วเมื่อกี้
อืม
ไปเก่งเขาเปิดเนาะหามันเนี่ย
เจ้าลงไปเจ้าไปนี่โพด
เขาทำ ไปปวสเขาเขาวิ่งไปปวส
โอ้ไม่ต้องไป
ไปนี่
ถามดอก
โอ้
โทรศัพท์เครื่องไหนมีตังค์มั้ง
เขาว่าเก่งบ่เขาเด้ห้ามนี่
ฮะ
ยังไง
โทรศัพท์เครื่องไหนมีตังค์มั้ง
มึงนะครับมึง
มีตังค์ใช่ไหม
มึงนะครับโอ้พี่น้องเอ้ยยังไงวะนี่
ใครจะรับผิดชอบผมวะทีนี้วะ
อยู่ กลัวอะไรวะ
ไม่ได้กลัว
ไปผมมีไปครับผม
ผมไม่มีตังอะไรสักบาทเลยพี่ผมพูดจริงนะ